ท่านบอกว่าห้ามเปิดดูโดยเด็ดขาดนะครับทุกคนนะ จนกว่าท่านเนี่ยจะกลับมาหาผมอีกรอบหนึ่งนะ นี่ฮะเป็นองค์พระองค์หนึ่งนะพี่ๆด้านในผมคิดว่าน่าจะปั้นมาจากดินนะครับ นี่เขาบอกว่า ไว้เขากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับค่อยมาเปิดดูนะครับว่าด้านในเนี่ยองค์พระเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เหมือนท่านเดินหายเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะทุกคนครับ วันนี้ผมกลับมายังสถานที่ที่ชาวบ้านล่ำลือกันนะครับว่าที่นี่เคยเป็นเมืองลับแลมาก่อนนะครับทุกคนครับ นะก็วันนี้ผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ มาหลายวันเหมือนกันละนะครับ แล้วก็ อัปเดตเรื่องหนุ่มกะเหรี่ยงหน่อยนะครับยังไม่ได้ไปหาเลยวันนี้คิดว่าจะไปช่วงประมาณช่วงเย็นๆนะครับพี่ๆนะถ้าผมคิดว่าถ้าไปช่วงเย็นๆมันจะดีกว่านะครับนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลัง อาจารย์เขาก็กำลังทำพิธีอะไรของเขาไปนะครับไม่อยากไปก่อกวนอะไรมากนะแต่คิดว่าช่วงเย็นถ้าไปก็จะเอาขนมเอาอะไรไปให้เขากินแล้วก็ นั่งกินกับอาจารย์เขานะ คือ ยังไม่ได้พาพ่อหนุ่มกะเหรี่ยงไปหาด้วยเลยนะเพราะว่ามัน ท่านสุดยอดมากครับท่านสุดยอดมากๆจริงๆนะช่วยชีวิตหนุ่มกะเหรี่ยงไว้ทั้งคนเลยนะก็บุญคุณครั้งนี้ผมไม่ลืมนะครับพี่ๆนะโอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางไปยังเมืองลับแลกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมันจะสายเอาโอเคไป พี่ๆ ตอนนี้ผมจะถึงเมืองลับแลแล้วนะพี่ๆนะก่อนที่จะเข้ามานี่ผมรีบเดินทางเข้ามาเลยนะครับ แล้วตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงเป็นแบบดนตรีนะครับ ดนตรีเพลงนะครับดังนะครับ ลองฟังกันดีๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินกันหรือเปล่านะพี่ๆมันล่องลอยมาตามลมอ่ะพี่ๆ โอ้เหมือนมีคนมาจุดประทัดลูกบอลตรงนี้ด้วยนะ น่าจะมาไล่ตัวอะไรสักอย่างนะครับ พี่เหมือนจะมีคนอยู่นะเนี่ย เมื่อวานเสือก็นำเทียนนำธูปอะไรไม่รู้ไปให้เขาเยอะแยะเลยนะครับ ไปให้คนในเมืองลับแลนะเฮ้ย ใครอะ ใส่ผ้าเหลืองนะครับพี่ๆ เฮ้ย เป็นเณรนะครับทุกคน ทุกคนเป็นเณร ทุกคน เหมือนเขากำลังนั่งสมาธิอยู่นะ เฮ้ย เณรนะครับ คนดูดิ แผลนี่เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนเห็นไหม แผลเต็มเลยนะครับ เหมือนมานั่งสมาธินะ เดี๋ยว ให้เขาทำอะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปสอบถามพูดคุยกับเขากัน อาจจะมานั่งสมาธิได้นานแล้วเนี่ยคิดว่านะ ก่อนที่ผมจะมาผมคิดว่าเขาน่าจะออกมา ได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะดูดิ รอเขาทำอะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่อยเข้าไปพูดคุยกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นอันรบกวนเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปกราบไหว้เขาดีกว่านะครับ จะทำอะไรครับ พี่ เขาลืมตาจากสมาธิแล้วนะครับ ยี่มันน่าล่ะ หืม ยี่มันน่าล่ะ หืม
เบอร์ยัว
อืม
เบอร์ยัว
อืม อืม ยี่พายาอ่ะ
ยา
ไหนอ่ะ อืมยี่พายาอ่ะ
อืม
อืม อายุเนี่ยยี่บุคคลอะไรยี่ อ๋อ ผ่านเทคอะไร น้องพาน้องพาเหรอ
อืม
พี่เห็นไหม เมื่อกี้จะป่ะล่ะ ยี่เหลือเหรอ
เบอร์
พี่เขาบอกเขามาสองคนแต่อีกคนหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อุ๊กเหรอ
อืม
ยี่จ้าแหละ
อืม
ไอ้น้องในข้างหน้าเหรอ
สองเค
เฮ้ย เดี๋ยวเกี่อะไร อืม เมื่อกี้มันนั่นแหละ เออ เอาละสองข้าวอยู่เหรอ
อืมสองเค
ไม่เชื่อ
อืม
อืม เอาไม่อ่ะ
อืม
เอาแหละว่าอะไรล่ะ ข้าวไว้
อืมอืม
ในทีละใช่นี่อย่างนั้นไหมไม่ใช่ เลยไป โอ้ลมแรงมากทุกคน บรรยากาศเย็นสดชื่นมาก ในยี่บุคคลอะไรยี่ ในยี่บุคคลอะไร
อืม
เคยโอ้
อืม
ยี่จ้า
อืม
ตกใจเลยออกมา เฮ้ยนายยี่ได้เด้อนายยี่ได้ฟังเคทับเบยเหรอ
อืม อืม
ทุกคนเขาบอกว่าเขามากันเนนะแต่ว่าเนรูปเนี้ยเขานะครับ ออกมานั่งสมาธิก่อนนะครับพักใหญ่ๆเลยนะครับพี่ๆเขาบอกเขาค่อยตามออกมานะก็นี่ครับตามออกมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะให้พี่ๆนะครับ ดูบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะ เสียงเนนนี่แบบ น่ารักมากเลยนะครับพี่ๆ เสียงเนนเสียงใสน่ารักเลยนะครับพี่ๆนะแล้วก็พูดคุยกับผมยิ้มแย้มนะครับ เนี่ยออกมากับคนคนหนึ่งนะพี่ๆนะเหมือนจะเป็นลูกศิษย์ลูกหามเขาเนี่ยแหละนะครับ ออกมากับเขานะครับ เห็นไหม เมื่อกี้พุ่งออกมาผมสะดุ้งเลยนะพี่ๆไม่ใช่อะไรหรอกสะดุ้งเลยนะครับ อยู่ๆออกมาปุ๊บเลยนะครับ ผมเองก็ตกใจนะ ไม่รู้ว่า ออกมาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับตกใจมากตอนแรกเห็นนะครับ ก็ เวียงกี่ โอ้พี่ มุมกล้องมุมนี้ไม่ชัดนะครับ คือพี่ๆน่าจะรู้นะครับว่าคนในเมืองลับแลเขาจะไม่ค่อยให้ถ่ายคลิปกันเท่าไหร่นะครับในระยะใกล้ชิดนะครับพี่ๆนะเขากลัวว่ามันจะผิดกฎในเมืองนั่นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะ
No.
นั่นแหละ นี่ก็ต้องทำทางนะครับทำที่ทำทางให้เขาเนี่ย ได้อยู่สะดวกสบายนะครับพี่ๆนะจะได้ เปิดทางให้เขาเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ นี่ก็ จะเอาออกหมดเลยนะครับ
No. No.
ฮะ
No.
นั่นแหละ
Uncle.
ของเขา
Mm.
พี่เหรอ
Mm.
มาแล้วเขาอ่ะ
Mm.
พี่ฉันน่ะ
Uncle.
เท่าไหร่
Yeah.
เรื่องพี่อ่ะ
嗯
พี่น่าไทยแล้วครับ
คุณแล้วครับ อืม
ทุกคน ผมได้องค์พระมาองค์หนึ่งนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นี่ ท่านให้ผมมานะท่านบอกว่า อย่าเพิ่งเปิดดูโดยเด็ดขาดนะครับ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดดูนะ ถ้าเขากลับไปก่อนนะครับค่อยเปิดดูนะครับว่าองค์พระเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ ทุกคน
อืม
ทุกคนครับ ท่านให้องค์พระผมมาองค์หนึ่งนะครับนี่นะ เห็นไหม องค์พระนี่ครับ ท่านบอกว่าห้ามเปิดดูโดยเด็ดขาดนะครับทุกคนนะ จนกว่าท่านเนี่ยจะกลับมาหาผมอีกรอบหนึ่งนะ นี่ฮะเป็นองค์พระองค์หนึ่งนะพี่ๆด้านในผมคิดว่าน่าจะปั้นมาจากดินนะครับ นี่เขาบอกว่า ไว้เขากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับค่อยมาเปิดดูนะครับว่าด้านในเนี่ยองค์พระเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่เขาให้ผมมานะ ห้ามเปิดดูนะเขาบอกผมแบบนี้นะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่เห็นไหม ด้านในที่ผมบอกน่าจะเป็น ปั้นมาจากพวกดินพวกอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็เขาบอกว่าเขาน่าจะนั่งอยู่ที่นี่สักพักใหญ่ๆแหละนะครับถึงจะกลับนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกทุกคนนะเดี๋ยวรอมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าท่านจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับอ๋อเดี๋ยวลองถามดู เนกี้ถ่าย แล้วอยู่นะ คุยไหนล่ะ เมื่อกี้ถ่ายใช้เครื่องล่ะ น้องว่างเนี่ย ฮะ
ต้องเคาะ
โอ้พี่ๆเขาบอกว่าไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนนะครับมาหาท่านด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะเปิดดูองค์นี้นะครับตาม ที่เขาขอเลยนะครับผมก็จะไม่เปิดดูนะมันเหมือนมี เมือกอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ นี่ น้ำมันพายอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับพี่ๆครับ ก็จะ เงียบให้พี่ๆเนี่ยดูบรรยากาศที่นี่แล้วก็ ดูภาพเป็นไปก่อนนะครับนะดูวิดีโอกันไปก่อนนะครับ นะก็จะให้พี่ๆเนี่ยได้ซึมซับธรรมชาติกันไปก่อนนะครับโอเค ลมโคตรจะแรงนะครับ นะพี่ๆ การเป่าแบบเนี้ยต้องบอกว่ามันเรียกลมได้นะครับพี่ๆนะ คือคนเฒ่าคนแก่เขาทำกันพี่ๆเห็นไหมตอนเวลาเขาตีผึ้งอ่ะ เขาจะเป่า พวก ทำเสียงเป่านะครับเพื่อพี่ๆรู้ไหมว่าเรียกลมอ่ะมันช่วยอะไรเวลาตีผึ้งอ่ะ คือส่วนหนึ่งเลยนะครับผึ้งอ่ะมันจะ เป่าไปทางอื่นมันจะลมมาแล้วมันจะไปทางอื่น มันจะไม่ร่วงลงมาโดนคนข้างล่างนะครับ ใช่หรือว่าคนที่ตีเสร็จอ่ะเขาลงมาจะได้ไม่โดนเล่นงานนะครับพี่ๆดังนั้นเขาจะใช้ลมส่วนหนึ่งนะครับ เป่า ให้ลมมาแล้วก็ให้ผึ้งเนี่ยมันบินหนีหายไปนะครับ นั่นก็เป็นความเชื่อนะครับไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะเห็นว่าคนเฒ่าคนแก่เขาเรียกลมกันแบบนี้ มันเขากำลังจะกลับแล้วนะครับอ๋อท้ายเหรอ เหมือนท่านเดินหายเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ แปลกมากนะครับ หายไปแล้วนะครับ จุดเทียนที่เสือเอามาให้นะเจอไหม ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็เสียงกระดิ่ง แรกๆเลยอะที่เข้ามานะครับได้ยินเสียงเป็นเสียงดนตรีนะครับ แปลกใจเหมือนกัน ท่านหายเข้าไปแล้วนะครับทุกคน ท่านหายเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอลูกศิษย์ลูกหาเขาอีกคนหนึ่งนะครับ กลับมานะ เมื่อกี้เดินออกไปด้านนอกนะครับพี่ๆ เพราะ เดินออกไปด้านนอกได้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองหาเรียกเขาดูนะ คว้า คว้า เหมือนจะได้ยินเสียงตอบรับมาอยู่นะ โอ้ลมแรงนะครับตรงนี้ พัดเย็นสบายมาก แล้วก็ช่วงนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ยุงเนี่ยน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับพี่ๆนะ รู้สึกดีนะครับ นี่ถ้า ยุงยังเยอะเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย น่าจะเป็นไข้เลือดออกนะครับพี่ๆนะ ต้องระวังนะครับ โอเค นะทุกคนเดี๋ยวรออีกคนหนึ่งกลับมานะครับ เฮ้ยมาแล้วพี่เข้ามาแล้ว หันมามองผมด้วยนะครับทุกคน ถ่ายละ พี่หายกันเข้าไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอดูนะ ว่าเขาจะออกมากันอีกหรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่ๆครับ พวกท่านเนี่ยกลับเข้าไปในเมืองกันหมดแล้วนะครับ คือวันนี้ผมรู้สึกว่าผมคุ้มแล้วนะครับ ได้องค์พระมานะครับ แต่ว่าเสียดายนะครับ เปิดดูยังไม่ได้นะครับ นะเขาไม่ให้ผมเปิดเขาบอกต้องกลับมาอีกทีหนึ่งถึงจะเปิดนะครับ ผมก็พอมีสัจจะพอนะครับ ก็จะไม่เปิดนะครับ โอเคนะ เดี๋ยว ผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอีกงวดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ นะ โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับพี่ๆ